เรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะทำไมมีดิสนีย์อ่ะ อันนี้ต้องเป็นมาเลฟิเซนต์ What คืออะไรอ่ะ คือฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมด้อม Disney Twisted Wonderland อะถึงอยากให้เรื่องนี้ mass กว่านี้มากๆ คือเพิ่งได้มาดูครั้งแรกแต่คืออยากให้สิ่งเนี้ยถูกค้นพบมาก โดยเฉพาะคนที่ชอบดิสนีย์ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเอาตัวร้ายในดิสนีย์เนี่ยมาเป็น character หนุ่มหล่อในโรงเรียนเวทมนต์คือจากใจคนที่ชอบดิสนีย์อ่ะคือฉันอึ้งมาก คือเราไม่รู้ว่ามันมีอะไรแบบนี้อยู่บนโลกใบนี้ด้วยอ่ะ Disney Twisted Wonderland The Animation นะคะ คือซีรีส์อนิเมะที่ดัดแปลงมาจากเกมมือถือ ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเหล่าวายร้ายในดิสนีย์เรื่องราวเนี่ยมันจะเกี่ยวกับยู เด็กมปลายที่ถูกกระจกทมิฬเนี่ยพาตัวไปยัง Night Raven College โรงเรียนเวทมนต์ในอีกโลกหนึ่ง แต่พอจะกลับไปโลกเดิมเนี่ยมันกลับไม่ได้ทำให้ยูเนี่ยจึงต้องอยู่ที่โรงเรียนนี้เพื่อหาวิธีกลับไปยังโลกเดิม ซึ่งในโลกนี้เนี่ยจะเป็นโลกที่ผู้คนอ่ะจะเทิดทูนเหล่าตัวร้ายในดิสนีย์เทิดทูนขนาดมีรูปปั้น ซึ่งจะถูกเรียกว่า เจ็ด ผู้ยิ่งใหญ่ โรงเรียนนี้นะคะก็เลยจะแบ่งนักเรียนเนี่ยเป็นหอพักตามเหล่าวายร้ายในดิสนีย์ เริ่มกันที่หอแรกนะคะ หอนี้เนี่ยจะชื่อว่าฮัสลาบิลได้รับแรงบันดาลใจมาจากราชินีโพแดงใน Alice in the Wonderland หอที่สองเนี่ยจะชื่อว่าสวรรณคอได้รับแรงบันดาลใจมาจากสกาตัวร้ายจากเรื่อง The Lion King สาม หอออกตาวิเนลบ้านนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเออร์ซูล่าในเรื่อง The Little Mermaid สี่ Scarabia ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากจาฟาในเรื่องอลาดิน พองฟิโอเล่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Evil Queen ในเรื่อง Snow White หออิกเนไฮหอนี้นะคะก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Hades จากเรื่อง Hercules และหอสุดท้าย Diasomnia สีเขียว character มีเขาแบบนี้ หอนี้ก็คือได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Maleficent จากเรื่อง Sleeping Beauty นั่นเอง คือมันไม่ใช่แค่ดีไซน์นะที่ได้รับแรงบันดาลใจมา แต่นิสัยลักษณะ character ของตัวละครในแต่ละหออ่ะคือได้รับอิทธิพลมาจากตัวร้ายในแต่ละตัวด้วยเหมือนกัน ซึ่งในซีซั่นหนึ่งนี้เนี่ยจะเป็น part ของหอฮัสลาบิลคือเป็นบ้านที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากราชินีโพแดง ฉะนั้นบ้านนี้เนี่ยก็เลยจะเป็นหอแห่งกฎระเบียบมาก เคร่งระเบียบแค่ไหนคือจะยกตัวอย่างกฎในหอพักนี้ เช่นมันจะมีกฎหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าถ้าวันไหนเม่นในหอจามเนี่ยสมาชิกในหอทุกคนเนี่ยจะต้องลงมาร่วมกันร้องเพลงในวันที่เม่นจาม เฮ้ย คือเลิศได้ละซึ่ง part นี้นะคะพระเอกเนี่ยก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับสมาชิกในหอนี้จะได้ไปรู้เบื้องลึกเบื้องหลังความเข้มงวด เบื้องลึกเบื้องหลังตัวละครในหอพักนี้ และกฎที่หอพักนี้ยึดถือเอาไว้ ฉันดูไป สาม ตอนแรกคือพูดเลยนะว่าโดนตกเข้าด้อมเรียบร้อย คือเคยได้ยินแต่คนพูดว่าอยากให้ด้อมเนี่ยมัน mass วันเนี้ยคือเข้าใจเลย setting เอยพล็อตเรื่องเอยดีไซน์ตัวละครที่สำคัญคือภาพสวยมาก คือแกลองไปดู อยากให้สิ่งนี้ถูกค้นพบมากทุกคนไปดูกันเถอะ Disney Twisted Wonderland The Animation นะคะ stream แล้วบน Disney Plus มาใหม่ทุกวันพุธนะคะ เวลาบ่ายสามซีซั่นนี้นะคะก็จะมีทั้งหมด แปด ตอน คือรับประกันเลยว่าแกจะโดนตกเข้าด้อมแน่นอน